เมื่อวานนี้ ทางคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคประชาชน ผู้นำฝ่ายค้านถามกระทู้สด ในสภาเกี่ยวกับสถานการณ์ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันมาจากคลิปเสียงหลุดซึ่งเกิดจากการบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดตัวผู้นำประเทศใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างผู้นำสองประเทศจนนำไปสู่วิกฤตในครั้งนี้ที่คลี่คลายได้ยาก นะคลี่คลายได้ยากยิ่งขึ้นก็ถามท่านรัฐมนตรีรักษาราชการรัฐมนตรีกลาโหมนะครับพลเอกณัฐพลนะครับ พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ท่านก็ตอบท่านผู้ชมฮะ ท่านตอบแบบนี้นะฮะ ผมสรุปให้ฟังนะฮะตั้งแต่ 8 มิถุนายนที่มีการเคลื่อนย้ายกำลังกลับจากจุดที่เผชิญหน้ากันนะเราพยายามเจรจาฝ่ายกัมพูชาคือมีกำลังที่เผชิญหน้ามาอยู่ในระยะใกล้มีความเสี่ยงที่จะมีการใช้อาวุธก็ถอยไปนะครับตนมีประสบการณ์ในปี 54 ที่เขาพระวิหารในครั้งนั้นอาวุธที่ทั้งสองฝ่ายมียังไม่ร้ายแรงเท่าครั้งนี้เพราะฉะนั้นรัฐบาลมีความห่วงใยความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนจึงมีแนวทางในการดำเนินการคลี่คลายความตึงเครียดในบริเวณชายแดนนะครับประการที่ 1 รัฐบาลนะครับได้ตั้งศูนย์ทำงานภายใต้สภาความมั่นคงแห่งชาติขึ้นนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผมเคยเป็นเลขาสมช.เวลาประเทศมหาอำนาจใหญ่มาพูดคุยกับเราประเทศใหญ่เหล่านั้นไม่เคยแสดงความเป็นประเทศใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนรัสเซียเขามาเจรจากับเราเขายึดถือว่าเราก็เป็นประเทศหนึ่งมหาอำนาจก็เป็นประเทศหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะยึดถือในลักษณะเดียวกันเวลาเจรจากับทวิภาคีจะไปบอกว่าเวลาคุยกับกัมพูชาเนี่ยเราก็ไม่เคยเบ่งว่าเราเป็นประเทศใหญ่กว่าเขานะประมาณนั้นนะฮะ ประการที่2นะครับ รัฐบาลดำเนินโดยตระหนักว่าความตึงเครียดที่เกิดขึ้นเป็นผลจากการดำเนินนโยบายของรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านอาจมีการชี้นำของนักการเมืองหรือผู้นำบางคนแต่สิ่งที่เราต้องรักษาไว้ให้มากคือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศซึ่งมีชายแดนติดกันแม้จะมีความขัดแย้งกันแต่ก็ไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่กันอย่างนั้นทุกคนตระหนักดีอยู่แล้วว่าความตึงเครียดที่เกิดขึ้นเกิดจากส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นเราต้องไม่นำความตึงเครียดนี้ขยายไปสู่ประชาชนโดยทั่วไปนะประชาชนจึงควรไม่มาเป็นเหยื่อทางการเมืองระดับรัฐจึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลไทยที่ต้องดำเนินการทุกอย่างประการที่ 3 รัฐบาลมีความจำเป็นต้องดำเนินมาตรการควบคุมที่เข้มงวดบริเวณชายแดนเนื่องจากมีข้อมูลที่ชัดเจนว่าทางการกัมพูชามีการสั่งกำลังเคลื่อนย้ายเข้ามาในพื้นที่ชายแดนนะครับแต่ฝ่ายไทยก็มีความจำเป็นต้องเสริมกำลังในระดับที่เหมาะสมประการที่ 4 ด้านการควบคุมชายแดนรัฐบาลไทยมีความร่วมมือกับสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติรวมถึงประเทศพันธมิตรในการปราบปรามขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะสแกมเมอร์นะครับแล้วก็ ท่านพลเอกณัฐพลบอกว่า กรณีที่ว่ากองทัพมีอำนาจหรือไม่นะครับซึ่งตรงกับที่หลายฝ่ายเข้าใจว่าปัจจุบันทำโดยกองทัพซึ่งเป็นเรื่องลำบากใจผมเนี่ยเป็นรัฐบาล ซึ่งถือว่าเป็นการเมืองแต่ด้วยความที่ยังมียศทำให้คนมองว่าผมเป็นทหารในความเป็นจริงก่อนที่ผมจะเข้ามารับหน้าที่ในตำแหน่งนี้ในฝ่ายบริหารผู้ใหญ่มองว่าผมเป็นทหารแล้วมาเป็นรัฐบาลมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาไปอยู่รัฐบาลผมก็เป็นการเมืองเวลาผมกลับไปกองทัพผมก็เป็นทหาร
อืม
แต่ผลที่ผ่านมายังไม่เป็นไปตามที่คิดเวลาผมกลับไปกองทัพเขาก็มองว่าผมเป็นรัฐบาลคือเป็นการเมืองเวลาผมไปอยู่ในรัฐบาลเขาก็มองว่าผมเป็นทหารเป็นกองทัพเพราะฉะนั้นปัจจุบันเวลาผมทำงานเป็นรัฐบาลผมก็ทำงานเป็นรัฐบาลเวลาผมเป็นผอ.ศูนย์และการให้อำนาจบางประการกับกองทัพเป็นการชั่วคราวเฉพาะหน้าและอยู่ภายใต้การกำกับของศูนย์นั้นเราประชุมกันทุกขั้นตอนไม่ได้ปล่อยให้กองทัพมีอิสระโดยลำพังอย่างที่วิจารณ์กันนะฮะสิ่งที่ท่าน พลเอกณัฐพลได้พูดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้มันมีความลำบากใจในการที่อยู่ในสถานะที่ผมเล่าไปนะเป็นการเมืองเป็นทหารนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่า สำหรับประชาชนตามแนวชายแดนลำบากมาก
อืม
การค้าการขายฝืดลงนะค้าขายไม่ได้นะครับก็อยากจะให้เรื่องคลี่คลายเร็วๆอยากจะให้ทุกอย่างไม่มีการเผชิญหน้าไม่แข็งกร้าวนะครับประชาชนที่นั่นนะแต่ประชาชนในกรุงเทพนะก็เชียร์ให้รุนแรงให้แข็งกร้าว
อืม อืม เออ
ท่านก็บอกว่าประชาชนเนี่ยก็ยังมี2กลุ่มเลย
อ๋อ อืม
นะและที่สุด ท่านบอกว่าปัจจุบันนี้เริ่มมีสัญญาณบวกทางฝ่ายระดับสูงของกัมพูชาเริ่มมีการคุยที่ผ่านมาเขาไม่ยอมคุย พลเอกณัฐพลเนี่ยพูดเรื่องแบบนี้มา2วันติดแล้วผมสังเกตดูนะท่านรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
ท่านให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้สถานการณ์ข้อขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชามีสัญญาณบวกดีขึ้นอะไรต่างๆนานา
อืมอืม
พูดมา2วันนะในขณะที่ฮุนเซนก็ดีฮุนมาเน็ตก็ดีไม่เลยนะยังแข็งกร้าวมาก
อืม
นะครับและล่าสุดนะเป็นการหักหน้าท่านบิ๊กเล็กท่านพลเอกณัฐพล
ครับ
นะเตียเซฮา
ทำไมฮะ
รองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมของเขานะครับ บอกว่า ได้ฟังพลเอกณัฐพลรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของเราให้สัมภาษณ์ถึงภาพรวมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่ามีสัญญาณที่ดีขึ้นมีสัญญาณบวกขึ้นโดยฝ่ายกัมพูชาเริ่มเข้ามาพูดคุยด้วยจากก่อนหน้านี้ไม่คุยกันเลยพลเอกเตียเซฮาบอกว่าข้าพเจ้าไม่ได้หารืออย่างเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการกับฝ่ายไทยเลยนับตั้งแต่เจอกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยตั้งแต่วันที่5มิถุนายนเขาบอกว่าเขาไม่มีมาคุยเลยนะเขาถามท่านพลเอกณัฐพลเนี่ยคือเขาปฏิเสธที่ท่านได้สัมภาษณ์กับฝ่ายไทยว่ามีสัญญาณบวกดีขึ้นฝ่ายกัมพูชาเริ่มเข้ามาคุยทางรัฐมนตรีกลาโหมของเขาบอกว่าไม่มีการคุย ไม่มีการคุย
อ้าว
และท่านไปเอาสัญญาณบวกนี้มาจากไหนท่านบิ๊กเล็ก ท่านไปพูดข้างนอกและท่านไปพูดในสภาด้วยเมื่อวานนี้
โต้
คือท่านทำไมพูดแบบนั้น ผมก็ดูมาตั้งแต่เมื่อวันที่2 กรกฎาคมแล้วที่ท่านให้สัมภาษณ์มีสัญญาณบวกดีขึ้นทางกัมพูชาเริ่มเข้ามาพูดคุยตรงไหนฮะ และอันนี้เป็นยังไงฮะ เป็นยังไงฮะเตียเซฮาเขาปฏิเสธท่านเลยหักหน้าท่านเลยเขาโพสต์เลยไม่มีฮะ ไม่มีการเข้ามาคุยฉะนั้นก็คือไม่มีสัญญาณบวกที่ท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยและที่ท่านให้ไปที่ท่านไปชี้แจงตอบกระทู้สดกับผู้นำฝ่ายค้านในสภาไม่มี ฉะนั้นอย่าพูดแบบขอไปทีอ่ะตอนนี้
เหมือนกับพูดจะให้สถานการณ์มันดี
อย่าพูดแบบนั้น พูดไปตามข้อเท็จจริงถ้ามันไม่ดีก็ไม่ดีนะถ้ามันยังแข็งกร้าวก็แข็งกร้าวเราก็เห็นกันอยู่ไอ้ฮุนเซนมันโพสต์ทุกวันวันละ3 เวลาฮุนมาเน็ตด้วย มันไม่มีตรงไหนที่เป็นสัญญาณบวกเลยอ่ะไม่มีตรงไหนอ่อนข้อให้เราเลยแล้วท่านไปเอาสัญญาณบวกมาจากไหน ท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะตอนนี้ท่านรักษาการอยู่นะ
แล้วพอมันฝั่งนู้นมันพอท่านพูดเสร็จฝั่งนู้นมันโต้มาทันทีเลย
เสียหน้าแหก
เราก็เสีย
คือท่านต้องรู้นะทุกวันนี้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยประชาชนเนี่ยไม่ได้รับจากท่านอย่างเดียวนะเขาก็มีหูมีตาเขาก็มีมือถือดูใช่ไหมฮะ สัญญาณบวกมีเนี่ยประชาชนก็ต้องรู้ แต่พอฟังท่านสัมภาษณ์มีสัญญาณบวกมีสัญญาณบวกพูดอยู่นั่นแหละตรงไหนวะสัญญาณบวก แล้วท่านพูดมาได้ยังไง เสียผู้ใหญ่ ใช่ไหมเอาข้อเท็จจริง ถ้ามันไม่บวกก็ไม่บวกนะต้องพูดไปอย่างนั้น ไม่ใช่ไปชี้แจงในสภาแล้วก็แบบพูดให้มันดูซอฟต์ลงไม่ใช่ไม่ได้ เอาความจริง
เนี่ยแล้วทีนี้พอวันนี้เขาสวนกลับมาว่าไม่เคยคุยกันเลยเนี่ย
เป็นยังไงฮะ
เราบิ๊กเล็กจะว่าไงต่อจะยังไงต่อ นี่นะฮะเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยตอนนี้มันท่องอยู่2ประโยคหนึ่งก็คือไทยเปิดฉากรุกรานมันก่อน ยิงทหารตายสองก็คือไทยเป็นฝ่ายปิดด่านก่อน
ใช่ใช่ ใช่
ฉะนั้นถ้าจะเปิดด่านต้องเริ่มจากไทยก่อนมันท่องอยู่สองประโยคนี้เท่านั้นเองนะไปเจอต่างชาติต่างเมืองที่เขาเชิญมาจะญี่ปุ่นจะฝรั่งเศสอะไรมันก็จะบอกแค่2ประโยคนี้ทุกวันนี้เวลาเล่นโซเชียลของฮุนเซนก็จะพูดอยู่แค่นี้อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยบอกก็ยังบอกนะฮะเขาไปพูดที่ไหนอะไปเจอกับนักศึกษาเหมือนกันเหมือน ท่านแม่ทัพภาค2เลยเมื่อวานนี้ฮุนเซนก็ไปเจอกับนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ที่ศูนย์การศึกษา ก็ยังบอกเลยว่าไทยเป็นฝ่ายปิดพรมแดนฉะนั้นถ้าจะเปิดไทยต้องเป็นฝ่ายเปิดเองอย่าดึงกัมพูชามาเจรจาเรื่องนี้หากไม่อยากทำให้ประชาชนของตัวเองอับอายและต้องการเปิดพรมแดนก็ไปบอกประชาชนว่าการปรับเปลี่ยนได้เสร็จแล้วและด่านพรมแดนกลับมาดำเนินการตามปกติ ยังบอกกับนักศึกษาว่าฝ่ายไทยเนี่ยเป็นฝ่ายโกหกนะฮะกัมพูชาฉะนั้นกัมพูชาไม่จำเป็นต้องเจรจาเรื่องเปิดพรมแดนจะเปิดเมื่อไหร่ก็ได้แต่ไทยต้องเปิดก่อนนี่แล้วก็บอกกับประชาชนให้รู้ว่าไทยเปิดแล้วนะแล้วหลังจากนั้นกัมพูชาถึงจะเปิดตาม
ใช่
มันก็จะท่องอยู่แค่นี้